ส่วนอันนี้ ลูกอมถักเชือกนะครับเนาะ หลวงปู่โตวัดบ้านกล้วย นี่ครับ อันนี้เขาเลี่ยมมานะเลี่ยมจนแตกจนร้าวหมดละ อันนี้ผมได้มา2 เม็ด สององค์ เพิ่นสิเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ จารทั้งองค์แล้ว ห่อด้วยผ้ายันต์นะครับเนาะ ว่าผมเคย ได้องค์หนึ่งมาแล้วมันขาด ผมก็เลยแกะเบิ่งเป็นผ้ายันต์แล้วก็ แต่ผมบ่ได้ถ่ายรูปไว้ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ แล้วก็ถักด้วยเชือก นะครับ ชาวบ้านเพิ่นก็เอิ้นลูกอมนะ แต่ว่าผู้อื่นเขาเอิ้นอิหยังผมก็บ่ฮู้นะครับ ได้มา2 เม็ดคือกันครับ นี่ครับ เลี่ยมมาแบบนี้สิเลย นะครับเนาะ ขนาดก็บ่ส่ำกันดอก ใหญ่น้อยเนี่ยก็ แล้วแต่การถัก การมัด นะครับเนาะ นี่ครับ